คุยมันไม่กี่ร้อยล้านนะ
แบบไปจ่อม
ไม่เอาสิ
โทรศัพท์เหี้ยอย่างรีโมทที่บาร์ไปเวน เหี้ยอันใหญ่เหลือเกิน
เหมือนแทบกลัวแฮะไม่รักดีไปนอนอยู่ในน้ำไอ้สัตว์
อ๋อโยนลงน้ำป่ะ
อืม
คืนนะที่ฟ้านะ
อืมไอ้เฮีย หุย ปลายโบทแรงแม่งเยอะนี่ว่าเตะขนาดนั้นโอเคโบท ตามโหดจริงดันยาวเลยเฮีย
ไอ้โบ๊ทไอ้เหี้ยมือออกจากถนนเลยดิจับก็จับไปเลยโบ๊ทเนี่ย นี่ก็ให้โอกาสเองนะ
ก็เหมือนเราซื้อของเราจะหยิบอันไหนก็ได้อะ เหมือนเราตัดสินใจแล้วเราจะเอา
ไอ้ตักคู่ไปเลยโบ๊ทตักคู่เลย
ช้อยคู่ไอเวน
ไอ้โบทวะ กัดแพ้นะด้วยมั้งเนี่ยว่า ถ้ากูแพ้มันตักออกยังซวยวะ
ไอ้คิดดูได้โบทให้ชนะนะปาตะยมนี่ดังเลยนะ มีแต่คน